ล้างปากอีกจักหน่อยนะครับ หวานหวาน <coughs> สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับ มาอีกแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ช่างอ้อนมาอีกแล้วนะครับ เอาแนวกินแซ่บๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องอีก มื้อนี้ได้เป็นไส้ย่างนะครับ ย่างไส้อ่อนหมูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้บ่ทันได้หั่นนะครับ ย่างไส้อ่อนหมู เบิ่งแน่นะครับ ตัวนี้หั่นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ พี่น้องนะครับ ได้ผักก็เป็นผักโหระพา ผักกะแยะ ผักสะระแหน่ บักเขือนะครับ บักเขือ ได้ผลไม้มานำครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เป็นแตงโมนะครับ บักใหญ่ๆเลย มาครับพี่น้อง บาดนี้ขออนุญาตลงมือเลยแล้วกันนะครับ เพิ่งเลิกงานมานะครับพี่น้องนะครับ เลิกมาค่ำก็กินค่ำแนวนี้นะครับ มาเด้อนะครับพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆนำกันบาดนี้ เฮ็ดแจ่วแบบแจ่วพริกป่น พริกป่น แจ่วส้ม แจ่วเปรี้ยว กินข้าวแลงนะครับ เพิ่งเลิกงานมา เลิกมาค่ำกินค่ำ ตัวนี้เอามาต้มก่อนครับ มันจะบ่เหนียว เปลี่ยนท่านั่งกัน <coughs> เราเอามาต้ม ต้มให้มันสุก สุกพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาย่าง มันจะบ่เหนียวแฮง โอ้ย ลงแล้ว ลงแล้ว เอา ครับ แซ่บเลยพี่น้อง บ่ได้กินโดนเลยครับเมนูเนี่ย <coughs> บักเขือกรอบเดียว เป็นเมนูกับแกล้มกันสิเขาทายได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิ ให้เป็นเมนูกับแกล้มอยู่ครับเจ้ามือ เอาไว้วันหยุดกันนะครับเนาะ ตอนนั้นผมเฮ็ดไอ้ไส้อ่อนพันตะไคร้แซ่บหอมนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ มันเหลืองมาคำ เวลามันหน่อยก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยเอาแบบขุนยางเลยครับ กับผักโหระพาเข้ากันดีครับ มันจะหอมเลย บักเขือกับกรอบๆ เอาเฮียละบาดเนี่ย เฮ็ดได้สิขึ้นได้ ส่วนก็บ่ได้เอามา แน่ๆๆๆ บ่อยากขึ้นซ้ำตัวละ กัดใส่กันไปเลย ตัวนี้เอาไว้เนี่ย กินแต่ซ้ำนี่ก็อิ่มบ่เดี๋ยว แซ่บหอม ไก่อ่อนๆ ส่ำนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลังพอดี กินหลายเดี๋ยวนอนบ่ได้ คำสุดท้ายครับพี่น้อง ครับ ได้หมูมานำ จะคำมึง หมูหวานหวาน กินข้าวแล้ว กินผลไม้หวานๆ ตาม ล้างปากครับพี่น้อง บะ เข้าท่าอยู่แต่ละครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับเมนูไส้ย่างนะครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยนะครับพี่น้อง ไส้กะเพิ่งย่างมาใหม่ๆ นะครับ แซ่บๆ เลยนะครับ เอามาจิ้มแจ่ว โอ้ เข้ากันอยู่แต่ละครับพี่น้องนะครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับ เพิ่งเลิกงานมา กลับมาหาแนวกินแนวอยากเฮ็ดกินจังซี่แหละครับพี่น้อง มาเดิกก็กินเดิกคือเก่านะครับ สำหรับผมเนาะพี่น้องเนาะ กะกินแนวกินแนวนี้แหละมันแซ่บดีนะครับ เฮ็ดกินเองนะครับ อยากหยังซื้อมาเฮ็ดกินเอง แนวนี้แหละ กะขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ โดยดีเสมอมา สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องนะครับ คือเก่า เบิ่งแล้ว ถ้ามักหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อนะครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดหรือว่าบ่สุภาพขอโทษขออภัยนำ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ มารอติดตามชมว่าผมจะเอาเมนูอีหยังมาฝากพี่ฝากน้องอีก สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ล้างปากอีกจักหน่อยนะครับ หวานหวาน <coughs>